สวัสดีครับ นะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นนะครับ อ่าสลับมาเป็นพระ เก่าบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเก็บสะสมนะครับ อันนี้ก็นำออกมา อ่าเป็นจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ ก็ยังมีอีกนะครับ ก็คือเอามาเรียงๆไว้แค่จำนวนหนึ่งนะครับเผื่อ พี่ๆอ่าท่านใดนะครับสนใจอ่า อยากจะแบ่งไปเก็บไปบูชานะครับอ่าสำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นรุ่นของ หลวงปู่คูณนะครับหลวงพ่อคูณนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับ กับ เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ออกวัดแม่น้ำคูนะครับ อรหังสัมพุทโธนั่นเองนะครับหรือเขาเรียกกันว่าเหรียญ แม่น้ำคูนะครับผมก็มีอยู่จำนวนจำนวนหนึ่งก็เก็บไว้ ได้สักพักแล้วนะครับก็คือ นะ ได้โอกาสนะครับตอนนี้ราคากำลังดีนะครับสำหรับเหรียญ แม่น้ำคูนะครับ นะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆนะครับอยากจะแบ่งปันไปนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งให้ราคาเบาๆนะครับ เอามาเริ่มกันที่ นี่ก่อนเหรียญ หลวงพ่อคูณก่อน นะครับ นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับ นะ นี่ยังเป็นสีอะไรยังไงครับแบบออกม่วงๆอยู่เลยนะ นะครับไม่ได้ผ่านการใช้นะครับดูรูปตัวนงตัวหนอนด้านหน้าด้านหลังให้ชัดนะครับนะครับ ครบเต็มสมบูรณ์ นะครับพิจารณาเอานะครับผมก็ เช่ามาเก็บไว้ก็เยอะพอสมควรนะครับ นะ โดยเฉพาะเหรียญแม่น้ำคูนี่เป็นสิบสิบกว่านะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็พอได้ครับ นะครับแต่ผมจะแบ่งให้ราคาเบาๆนะครับ มาดู นะครับนี่ ตัวนอน นะครับไม่ใช่เหรียญถอดนะ คาบตะกังขึ้นแล้ว นะครับเหรียญหลวงพ่อคูณ มาดูตัวตัด หลังเหรียญ นะดูตัวนอนนะครับครบนะครับทั้งสองข้าง นะครับ นะ อ่ารอยปิ้นธรรมชาตินะครับสำหรับเหรียญปั๊ม มีสนามปิ้นขึ้นมานิดนึง นะครับ อ่า อันนี้เป็นที่ระลึกนะครับฉลอง สร้างกุฏิสงฆ์ครับวัดสระแก้ววัดสระแก้ว นะครับ มาดูเหรียญต่อไป นะครับมันจะเหมือนกันไหม เดี๋ยวจะให้ดูตัวตัดด้วย นะครับหูเหรียญ ดูนะครับตัวหนอน นะ
ติดพายุหิมะ
นะครับ
เราฉันเป็น
เผื่อใครสนใจนะครับผมเปิดให้ในราคาเบาๆนะครับ รุ่นพิเศษนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะ
โรเบโต
นะดูตัวหนอน
วันนี้เป็นวันเกิดราฟาเอล
หูเหรียญ
แล้วเรา เราต้องจัดวันเกิดให้เขา
นะครับขอบ ลักษณะเนื้อเหรียญจะประมาณนี้นะครับ มาดูตัวตัด
ขอบคุณ ขอให้เรื่องนี้จบลง
นะห่วย
หิมะยังตกอยู่ พายุหิมะ โรเบโต นายต้องมาช่วยเรื่องนี้นะ วันนี้เป็นวันเกิดฉัน
เออชัดสักที
ฉันรักพวกนายมาก
นะฟันตัดนะครับเดียวกัน ผมอาจจะ อ่ายังไงโฟกัสไม่ชัดนะครับ นะครับ สังเกตนะครับ
คืนนี้เราจะภาวนาที่ยังอยู่และเพื่อชีวิต
อีกด้าน
และที่เราทั้งหมด จากคลื่นตกความหิวโหย และหิมะถล่ม และคืนนี้เป็นช่วงเราไม่ได้ล้อเล่นนะ นายต้องภาวนากับ ฉันจะไม่ภาวนาเคโทสฉันไม่มีศาสนา นั่นอะไร คุณเจ้าอย่ามาถลกอีกแล้วก็ วอชาบริ
อืม
เปลี่ยนวิหารสถานฉันมีระเบิดระเบิด
นะครับ ลักษณะเป็นการลักษณะแบบตัดฉีกนะครับนะครับร่องรอย นะครับเหมือนเหมือนกันนะครับร่องเดียวกัน นะครับ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับไม่ค่อยโฟกัส จับไม่ค่อยนิ่ง นะครับมาเป็น รายการต่อไปนะครับเป็น เหรียญนะครับ อรหังสัมพุทโธนะครับอันนี้ปีหนึ่งเจ็ดอันนี้ออกปีหนึ่งแปด นะครับสำหรับหลวงปู่ทิมนะครับออกต่างวัดนะครับออกวัดแม่น้ำคูนะครับ อ่ามันจะมีเดี๋ยวจะผมจะ อ่าให้ดูตำหนิว่าแท้ดูตรงไหนนะครับสำหรับเหรียญนี้
สวัสดี
อันดับแรกนะครับก็ดู อ่า
สวัสดี
ลักษณะทั่วไปของเหรียญ
สวัสดีเพื่อน
ก่อนนะครับนะ
รู้ไหมวันนี้วันอะไร
หูเหรียญต้องประมาณนี้
ไม่เออ วันนี้วันเกิดพ่อฉัน
นะครับ
พ่อฉันเป็นจิตรกร นักวาดรูป แล้วก็บ้านิด
ด้านหลัง
ๆและเมื่อดวงอาทิตย์ได้สาดแสง ฉันเชื่อว่าจะได้พบท่านอีก แต่รู้สึกไหม อะไรเหรอ
อ่ะ
และเจ้า
มันจะมี
วันนี้พ่อ
เอ่อ อะไรนะ หัวบาก หัวบากหูแตกอะไรเนี่ยประมาณนี้ครับที่เขานิยม กันนะครับแต่ ดูตรงนี้เลยทีเดียวเลยนะครับ ก็คือนิยมด้วยแท้ด้วยนะครับ เท่าที่ผมไปดูมานะ ตอนแรกช่างมาก็ไม่รู้ว่าเขานิยมไม่นิยมบล็อกไหนบล็อกไหนครับก็ รวมๆมานะครับ มันจะมีบางเหรียญก็จะมีเหมือนเหมือนมีรอยบนหน้าผากหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวนะ อ่าอันนี้ไม่มีนะแต่ว่า มันจะมีอันไหนวะวงเดือนวงเดือนอันไหนวะ นี่ดูตรงนี้ครับ <coughs> ลักษณะตัวตัดไปนี้นะครับอ่า นี่นี่นี่ครับมันจะมีเหมือนเหมือนรอยมีดฟัน อยู่ตรงข้างหูเหรียญตรงนี้นะครับ แท้เลย นะครับอ่า บางเหรียญก็ไม่มีนะครับ ไม่ใช่เมื่อกี้นะแต่ว่าบาง ที่ว่ามันมีอย่างนี้ก็คือเหมือนเหมือนเขาจะนิยมนะเห็นเขาว่ากันนะ อ่าผม นะครับ อ่าให้ดูพิจารณาหูเหรียญอีกที
เขาเป็นอย่างนี้
นะครับมันจะเหมือนแบบเป็น เส้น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 รอบๆเหรียญรูเหรียญ นะครับ
ฉันได้ห่วงเอโร
อ่าดูว่าเหรียญถอดไหม
เขาสูญเสียวิญญาณไปแล้ว
นะ นะครับมีรอยปิ้นนะครับของการเจาะ นะ แล้วก็ ตรงไหนอีกนะ นี่ ตรงปลาย ตัว นะ จะมีเส้นแตกออกมาอันนี้ก็คือ แล้วแต่นะครับจะพิจารณา ก็คือส่วนใหญ่ก็ดูตรงนี้ก็คือจบ สำหรับโดยรวมนะครับ มันง่ายดีผมว่า พี่พี่ท่านใดสนใจนะครับขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ผมอาจจะมือไม่นิ่งนะครับอาจจะไม่โฟกัส ได้ดีเท่าไหร่ นะครับเห็นไหมครับมันจะมีเส้นๆตรงหูเหรียญนะครับเหมือนแบบว่า เป็นฟึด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 ลงไปรอบๆ แล้วก็จะมีอะไรดูรอยตรงรอยแตกพิมพ์ตรงสระโออะไรประมาณนี้แหละ อันนั้นก็คือมันปือเบสิกอยู่แล้วนะครับ และอีกอย่างจุดสังเกตของผมก็คือ เนี่ยครับไอ้เส้นเส้นขอบที่สองเนี่ยมันจะมาสุดตรงหูเหรียญตรงนี้พอดี ทุกเหรียญเลยนะครับที่ผมดู นะครับเส้นเส้นขอบเหรียญนะครับที่สอง อ่าจะมีเส้นล่างกับเส้นบน นะครับเส้นที่สองสังเกตมันจะมาสุดตรงนี้อยู่พอดีสุดตรงหูเหรียญพอดีทุกเหรียญ นะครับไอ้ที่อันนี้ที่ผมสังเกตนะ ผมไม่ทราบว่าคนอื่นก็ดูยังไงก็ แล้วก็ อ่ามาดู นะครับเห็นไหมครับ นะครับเหมือนรอยมีดฟัน นะครับ นะครับมันจะได้ไม่ต้องอ่า พิจารณาหลายที่แต่ก็ต้องดูนะครับ นะครับก็ต้องดูนะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆนะครับ เพื่อความรวดเร็ว นะครับก็คือ การพิจารณาเหรียญก็ตามเบสิกนั่นแหละครับ หูเหรียญขอบเหรียญ เหรียญ ตึงไหมถอดบล็อกถอดหูเหรียญไหม โอ้ยผมไม่ค่อยโฟกัสกล้องเลย นะครับก็ขออภัยด้วยนะ นะครับอืม นะครับเป็นรุ่น อรหังสัมพุทโธ ทำไมไม่นิ่งเลยเนาะมือเนาะ มันเป็นยังไงเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะ อืม มาดูตัวตัดกันมันเหมือนกันไหม เห็นไม่ชัดนะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะ นะเห็นไหมครับ จะมีฟันตรงนี้เหมือนฟันหนู นะครับ
อีกกี่วัน
สองเขี้ยวตรงนี้
สิบห้า
นะครับ
วันที่สิบห้า
อ่า
วันที่สิบห้าเดือน
อีกฝั่ง
นานเกินไป ถ้าหน้าหนาวจบมันจะอุ่นขึ้น
ผมไม่ค่อยได้เอาออกมา เท่าไหร่นะไม่ได้ไม่ได้จับเท่าไหร่ <laughs> กลัวมันเสียผิวเหรียญ
อามาต้า
อ๋อ
มารับ
นะครับเห็นไหมครับฟันตรงนี้สองซี่ เห็นไหมครับตรงนี้จะมีเห็นไหมครับนี่นี่เหมือนเหมือนเหมือนรอย เอ่อ นะครับเหมือนฟัน หูเหรียญเหมือนโดนฟันนะครับ นะครับ อ่า ข้างบน นะครับ นะก็ประมาณนี้ ก็ พี่ท่านใดสนใจนะครับก็ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับก็ นะครับผมแบ่งให้ในราคาเบาๆนะครับในช่วงนี้ มีเยอะอยู่นะครับพอได้อยู่นะครับ ก็ติดต่อมาทางช่องทางเดิมของเราเลยนะครับนี่ นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม ห้า แปดนะครับ ก็ แบ่งไปเก็บครับช่วงเวลาที่มันเก็บได้นะครับ ตอนนี้เหรียญแม่น้ำคูก็เริ่มจะมีราคาแล้วนะครับนะ เห็นเขา อ่าตามตามหากันอยู่ อันนี้กล้องผมไม่ค่อยชัดนะแต่ว่าเหรียญจริงๆสวยอยู่นะอันนี้คราบตะกันคราบเขอะมันขึ้นเพราะว่ามันเก็บไว้ในซองในกล่อง มันเหมือนแบบทองแดงมันคลายความชื้นออกมาแล้วมัน ยังไงอ่ะมันเหมือนไม่ค่อยแห้งมันคลายความชื้นออกมานะ ต้องห่อกับทิชชู่หน่อย นะครับ
ขอให้พวกเขาด้วยความ
นะครับก็พี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับนะครับ ผมแบ่งให้ในราคาเบาๆนะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวจะมีรุ่นต่อไปรุ่นไหน นะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้อีกนะครับเจอกัน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ก็ นะครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ